สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Silver Valley นะครับ ที่อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ โรงเรือนองุ่นกับโรงเรือนฟิกของเรานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรือนทรงโดมนะครับ ขนาด ห้า คูณยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเราหลังจากสองเดือนไปแล้วเนี่ยต้นองุ่นกับฟิกเนี่ยเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนทางโน้นนะครับเป็นโรงเรือนเมลอนนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักโรงเรือนอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆจะปลูกรอบใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้อีกทีนะครับ วันนี้พามาดูโรงเรือนฟิกกับองุ่นกันก่อนนะครับ โรงเรือนทรงโดมนะครับ โรงเรือนทรงโดมนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าโรงเรือนของเราเนี่ยนะครับ จะปลูกพืชอยู่สองชนิดนะครับสองฝั่งนะครับ นั่นก็คือฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นต้นองุ่นนะครับอ่านะครับ เป็นต้นองุ่นที่เราขุดล้อมมาจากโรงเรือนเก่านะครับ ย้ายขึ้นมาที่นี่นะครับสองเดือนนะครับ ก็เริ่มแตกนะครับ ตอนนี้องุ่นนะครับก็ยังให้ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอยู่นะครับ กับสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็แมกนีเซียมนะครับเพื่อที่จะเร่งนะครับ การเจริญเติบโตของกิ่งใหม่นะครับ บางต้นก็โตดีนะครับ บางต้นก็ค่อยๆเจริญเติบโตแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ก็ยังให้ปุ๋ยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นต้นฟิกนะครับ ฟิกนะครับฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็จะมีอยู่ สองพันนะครับ สองสายพันธุ์นั่นก็คือมาซูอิดอลฟินนะครับ แล้วก็มีบราวน์ตุรกีนะครับ สองพันนี้เนี่ยจะให้ผลดกนะครับ เพราะว่าเราปลูกเอาผลนะครับ แล้วก็เราก็จะมีระบบน้ำนะครับทำระบบน้ำไว้ให้นะครับสำหรับฟิกนะครับ ก็เป็นระบบน้ำง่ายๆนะครับ เหมือนที่เราเคยทำไว้นะครับฟิกนะครับ ตอนนี้เราปลูกได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ก็ติดผลนะครับ ติดผลนะครับ ก็เริ่มติดผลดกเลยนะครับอ่านะครับ นี่เป็นมาซุอิดอลฟินหมดเลยนะครับฟิกนะครับ ผมจะปักชำนะครับ ก็คือเนี่ยนะฮะใช้กิ่งนะครับ มากิ่งประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ปักชำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาย้ายต้นนะครับ มาลงในเข่งนะครับประมาณสักเกือบสองเดือนนะครับ เกือบสามเดือนนะครับ ก็นะครับ จากต้นขนาดนี้ก็ได้ต้นแบบนี้นะครับอ่านะครับ ก็มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับ ก็ติดผลทยอยติดผลกันทุกต้นแล้วนะครับ ทยอยติดผลกันทุกต้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เขาก็เริ่มติดผลนะครับ ผลก็ใช้ได้นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับมาซุอิดอลฟินนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราเลี้ยงไว้อยู่ประมาณ แปดต้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นบราวน์ตุรกีนะครับก็ติดผลสวยทั้ง สองพันนะครับ สองสายพันธุ์นะครับก็ติดทุกต้นเลยนะครับ อ่านะครับต้นนี้ก็เริ่มติดนะครับ นี่นะครับก็ติดนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราเดินระบบน้ำนะครับให้น้ำหยดนะครับให้สามเวลานะครับก็วันหนึ่งก็ให้น้ำอยู่ประมาณ สองลิตรนะครับต่อวันนะครับให้สามครั้งนะครับเช้าเที่ยงแล้วก็บ่ายนะครับ ปุ๋ยนะครับเราให้เป็นปุ๋ย เอ บี นะครับเป็น เอ บี ของเมลอนนะครับก็ต้นสมบูรณ์มากนะครับต้นสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ยถ้าได้ปุ๋ย เอ บี เนี่ยนะครับเขาก็จะโตดีนะครับโตไวนะครับอันนี้บราวน์ตุรกีนะครับก็ติดผลสวยเลยนะครับเนี่ย นะฮะ ติดต้นติดผลสวยทุกต้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เก็บผลผลิตได้อีกประมาณสักสองเดือนนะครับก็จะเก็บได้แล้วนะครับประมาณห้าเดือนหกเดือนก็จะเริ่มทยอยเก็บผลผลิตได้นะครับก็เราไว้ใช้ ที่รีสอร์ทนะครับผลผลสดนะครับเพราะว่าผลสดเนี่ยค่อนข้างที่จะหาทานยากนะครับแล้วก็ จะจะเก็บไว้ที่รีสอร์ทจะขายที่รีสอร์ทนะครับ อ่านะครับฟิกมาสุยดอลฟินกับบราวน์ตุรกีนะครับส่วนองุ่นนะครับองุ่นก็นะฮะ ก็แตกขึ้นมาดีนะครับเราทำเสาขึ้นมานะครับ ขุดล้อมนะครับจากโรงเรือนเก่านะครับเพราะว่าเราย้ายนะครับโรงเรือนโรงเรือนนะครับก็เลยขุดล้อมต้นองุ่นเก่ามานะครับก็มาเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับก็ใช้เวลาสักประมาณแปดเดือนนะครับ แปดเก้า เดือนนะครับถึงจะเริ่มจะติดผลนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก็ได้ ใบโตสมบูรณ์ดีนะครับได้ใบโตสมบูรณ์ดีนะครับ อ่านะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเลี้ยงเป็นตัว L คว่ำนะครับทรงนะครับแล้วก็ให้เขาแตกเป็นกิ่ง อ่า เป็นก้างปลาไปนะครับอ่านะครับเดี๋ยวพาพามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับโรงเรือนเนี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสลิงนะครับไว้ให้องุ่นนะครับเป็นค้างองุ่นนะครับ อ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวฟิกพอถึงคานเนี่ยนะครับก็จะตัดยอดทิ้งนะครับก็น่าจะได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวพามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้บอกปุ๋ยองุ่นสูตรสูตรปุ๋ยองุ่นไปแล้วบอกปุ๋ยฟิกไปแล้วนะครับฟิกก็ อี ซี นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไมโครซีเมนต์นะครับเป็นปุ๋ยเมลอนนะครับต้นก็จะอวบอ้วนนะครับแล้วก็ ติดผลดีนะครับเนี่ยนะฮะติดทุกข้อเลยนะครับต้นก็จะโตดีนะครับถ้าให้ปุ๋ย เอ บี ของเมลอนนะครับก็จะสมบูรณ์มากนะครับ ใบก็ใหญ่เขียวเข้มดีนะครับพ่นธาตุอาหารรองอาหารเสริมเหมือนกันนะครับ ในโรงเรือนนี้ก็ชีวภัณฑ์ปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับทั้งฟิกแล้วก็องุ่นฝั่งนี้นะครับโอเคนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับพามาอัปเดตนะครับเดี๋ยวเมลอนนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเดี๋ยวจะจะลงปลูกใหม่เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ